ผมว่ามีซีนประทับใจไปแล้วผมรู้สึกว่าเด็กคนเนี้ยมันน่ารักว่ะ
จะตู้ เออ
ของเจ้านุกอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเอาทีละสองทีละซีนคือประทับใจตอนนุกที่เขาแบบเขารู้สึกเหมือนเขาชื่นชมเราอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเฮ้ยเราจะเป็นศิลปินหนึ่งศิลปินที่เราอยู่ในใจเขาพี่ตุ้ยสวัสดีครับ
เออ
คุยอะไรกันพี่น้องคู่นี้ไม่หลับไม่นอน
เออบอกว่าคุยอะไรกัน
ก็คือแล้วทีนี้แต่ผมว่า หัวหน้าทีมผมอ่ะคือความน่ารักของเขาอ่ะไปมันจะเป็นธรรมชาติของมันพี่เอกเก้าอี้ที่นั่งอ่ะเห็นไหมมันจะเป็นกดแล้วมันก็จะหล่น
อืม เออ
ลงไปผมก็เห็น น้องมันเล่นเล่นอยู่นั่นแหละจนผมเล่นตามมันแบบพากันเล่นกันกันสามคนไงแคปเปอร์ก็เล่น
เออ
ไม่แบบเขาก็แข่งกันไปตอนที่พิธีกรพูดไปที่ก็กด
ขึ้นลง
เล่นเก้าอี้อ่ะ
เออขึ้นลงขึ้นลงกันอยู่นะ
เนี่ยคือความน่ารักนั่นคือความธรรมชาติของปายมันแบบ มันน่ารักจริงๆว่ะพี่มันอยู่แบบขนาดแบบผมอยู่ใกล้ๆน้องถ้าผมมีน้องสาวแบบเนี้ยไอ้น้องชายใช้คำว่าน้องชายแบบถ้าผมมีน้องแบบปายอ่ะผมก็ห่วงนะ
เออ อืม เออ ใช่ถูก
มันน่าเอ็นดูไงมันน่าทะนุถนอมมันไม่รู้อ่ะมันพูดไม่ถูก
อืม
ในส่วนของปายนะ
ใช่ใช่ เนี่ยทำไมจริงแบบว่าคนจึงรัก น้องเนี่ยไม่ต้องคือบางคนที่ไม่เคยสัมผัสนะ